งานประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2565 The Sixth Western Motor Expo 2022 สมาคมรถบรรทุกภาคตะวันตก เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกาที่จังหวัดนครปฐม พันโท ดร.สินภพ แก้วพิจิตร นายกสมาคม ในงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2565 หรือ The Sixth Western Motor Expo 2022 สมาคมรถบรรทุกภาคตะวันตกจัดงานประชุมใหญ่บริเวณสนามไดรฟ์กอล์ฟโรงแรมเวลจังหวัดนครปฐม โดยมีท่านนิพนธ์ บุญยมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2565 และมีคุณอภิชาติ ไพรรุ่งเรือง ประธานที่ปรึกษาสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย มิสเตอร์เคน อิวาโมโตกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลจำกัดประเทศไทย ผู้แทนจากทุกสมาคมสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย คณะกรรมการและสมาชิกของสมาคม ผู้ประกอบการและผู้ให้การสนับสนุน พันโท ดร.สินภพ แก้วพิจิตร นายกสมาคมรถบรรทุกแห่งภาคตะวันตกได้กล่าวว่างานประชุมใหญ่สามัญประจำปีของในครั้งนี้ ซึ่งในปีนี้นั้นถึงแม้ว่าสถานการณ์โรคโควิดยังไม่คลี่คลายเท่าไหร่นักแต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้อย่างปลอดภัย ที่มีพี่น้องชาวประชาชนขนส่งทั่วประเทศมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งแสดงถึงความสามัคคีของพวกเราชาวรถบรรทุกอย่างเหนียวแน่น ถึงแม้ว่าเราจะเจอสถานการณ์อย่างไรทางสมาคมก็พร้อมที่จะจัดงานประชุมใหญ่ในครั้งนี้ให้ลุล่วงได้ด้วยดี ท่านนิพนธ์ บุญยมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มาเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้และต้องขอขอบคุณบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลจำกัดประเทศไทยที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนหลักในการจัดงานอีกทั้งค่ายรถต่างๆรวมถึงบริษัทห้างร้านที่มาแสดงสินค้าและสนับสนุนสมาคม ทางด้านนายบุญชูกัลยาวุฒิพงศ์ประธานการจัดงานในงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2565 หรือ The Sixth Western Motor Expo 2022 สมาคมรถบรรทุกภาคตะวันตกนายบุญชูกัลยาวุฒิพงศ์เลขาธิการสมาคมรถบรรทุกภาคตะวันตกประธานการจัดงาน The Sixth Western Motor Expo 2022 ในนามของสมาคมรถบรรทุกภาคตะวันตกกล่าวอีกว่า ขอบคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดงานก็เพื่อเป็นการพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในกลุ่มผู้ประกอบการรถบรรทุกในภูมิภาคตะวันตกและภูมิภาคใกล้เคียง รวมถึงส่งเสริมและร่วมสร้างกิจกรรมรวมไปถึงการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมยานยนต์ใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจากหลากหลายค่ายรถมาจัดแสดงโชว์เพื่อเป็นการพัฒนาระบบการขนส่งสินค้าของประเทศไทยให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทางคณะกรรมการจัดงานได้ดำเนินการขออนุญาตศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดนครปฐมและศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัด โดยการจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากค่ายรถชั้นนำได้แก่บริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดที่ได้ร่วมกันเป็นผู้สนับสนุนหลักของการจัดงานในครั้งนี้ครับ News24 สถานีประชาชน ปณิทัศน์ ปณิดา มามีสุข ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน